สวัสดีครับชาวสองล้อทุกคน ก่อนเดินทางไกลไปน่านนะครับ มาดูกันว่าผมเตรียมตัวและเตรียมรถยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกที่ผมทำเลยนะครับ ก็คือไฟสปอตไลท์ครับ ไฟสปอตไลท์ผมมาติดร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์นะครับ เป็นตัว 100 วัตต์เลย ซึ่งผมก็ได้คิวมาติดตั้งช่วงกลางวันนะครับ ก็ใช้เวลาติดตั้งประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ระหว่างนั้นก็นั่งรอกันไปครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้เลย 100 วัตต์ ใหญ่แบบสะใจมาก ผมยังไม่ได้ติด crash bar นะครับ ตัวหลอดไฟก็จะอยู่ใต้โคมไฟรถแบบนี้เลยนะฮะ ต่อมาก็เปลี่ยนชุดข้างครับ สายพานเม็ดชามครับ วันนี้ผมมาเปลี่ยนที่อู่บ้านสวนนะครับ หลังจากนั้นก็ติดกล่องเพิ่มครับ ซึ่งกล่องตรงนี้ผมมาติดที่ร้านสยามมอเตอร์ ตรงราชพฤกษ์อยู่ตรงวงเวียนพระราม 5 พี่เขาก็ใจดีครับ ติดตั้งให้เราอย่างดีเลย ติดแล้วแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่เป็นตัว 48 ลิตรนะครับ ใหญ่แบบสะใจมาก ใช้เวลาติดตั้งประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อมาก็ยางครับ รอบนี้ผมใช้ยางของ CST อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือเครื่องมือสื่อสารครับ ก็คือผมติดเป็นบลูทูธของ Vimoto นะครับ หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สาเหตุที่ผมติด Vimoto ก็เพราะว่าผมจะซื้อสิ่งนี้ครับ คือวอแดงเพื่อมาเชื่อมต่อกับบลูทูธมันจะทำให้เราสื่อสารกันได้ไกลมากขึ้นครับ รถพร้อมคนพร้อมแล้วครับ ทีนี้ก็เริ่มออกเดินทางได้เลยฮะของที่ขนไปค่อนข้างเยอะครับ ส่วนนี้คือวันที่ผมเริ่มออกเดินทางนะครับ ซึ่งไฟสปอตไลท์ที่ติดมาจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ดูฮะไฟสว่างมากครับ นี่เปิดไฟสูง โอ้โห ถ้าไม่มีไฟสปอตไลท์ถือว่าแย่นะครับ เพราะว่าทางมันค่อนข้างมืดอะตอนไป ดูครับ สว่างแบบสว่างมาก อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบเลยนะครับ คือ cut off ไฟคมมากครับ มันทำให้ไฟที่เราเปิดไปเนี่ย มันไม่ไปแยงตารถคันอื่นแน่นอนครับ รอบนี้ผมไปกัน 3 คันนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตที่เอวผมดีๆนะฮะ จะมีวอลแดงอยู่ ซึ่งอันนี้ผมเชื่อมต่อกับบลูทูธ มันทำให้ตอนเราใช้ความเร็วสูงๆครับ การสื่อสารของคันหน้ากับคันหลังทำได้ดีมากๆครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมติดตั้งมาก็ได้ใช้อย่างเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวอลบลูทูธกล่องหลังนี่ก็ใส่เต็มนะครับ สปอตไลท์นี่ได้ใช้แบบเต็มๆเลย รวมถึงยางที่เปลี่ยนมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝุ่น ทางดำ ทางเปียก ทางแห้ง ความเร็วสูง ขับเรื่อยๆ เอาอยู่ครับ ถือว่าเป็นยางที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลย ถือว่าตอบโจทย์ครับ ทุกอย่างได้ใช้งานเต็มที่ ไปครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ